อ่าครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูการ ทำภาพรูปถ่ายนะครับทำงานรูปถ่ายนะครับ นี่ผมก็จะติดด้านหลังมานะครับผมติดฝาหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาใส่รูปภาพนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ ให้เท่ากันกับ ตรงนี้นะครับ ก็เอาลงไป นะครับแล้วก็ใช้ บล็อกที่เราตัดออกนะครับแผ่นที่เราตัดออกนะครับกดลง นี่ครับ แบบนี้นะครับ ไม่หลุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ แล้วก็สามารถที่จะ เลี่ยมนะครับ ตัดฝานะครับ แกะกระดาษออกแล้วก็มาเดินน้ำยาได้เลยนะครับ เป็นงานสไตล์ หลวงพ่อกวยนะครับแบบนี้นะครับ แต่นี่เป็นงานสีเขียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะให้ดูเลยนะครับเดี๋ยว นี่ครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ